เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมในเรื่องไม่อยู่ในเกม มังกรแห่งโชคลาภนะครับผมมา เรามาดูตารางการแจกกันคร่าวๆก่อนเลยว่าเป็นยังไงนะครับผมตารางการแจกคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมฮึบฮึบ ประมาณนี้ประมาณนี้ เปิดรางวัล เปิดรางเปิดรางวัลชนะแน่นอน อ้าวเปิดชนะรางวัลโอเค แล้วมันจะเปิดตรงไหนวะตรงนี้เหรอ อ่ะเดี๋ยวต้องไปดูกันอ๋อนี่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  อ๋อโอเคโอเค น่าสนใจตรงนี้น่าลองแต่ขอลองนี่ก่อน ลองนี่ก่อนก็เข้าเลยเหรอเฮียอะไรเนี่ยดอกแรก มาถึงก็เอาเลยอะเกมนี้อะ
赢得好
ขำขำขำใหญ่เลยมังกรเฮ้ยผมอยากลองว่ะ เปิดรางวัลเปิด เดิมพัน อ่าโอเคเอาดิ สามพันมาแบบงงๆ
赢得好
ปิดรางวัลอ๋อปิดรางวัล ถ้าปิดรางวัล เปิดรางวัลอ๋อถ้าเปิดรางวัลสูงสุดอ๋อ อ๋อโอเคครับผมปิดก่อนผมปิดก่อนเฮ้ยผมอยากลองว่ะเดี๋ยวได้ลองแน่
真是太好了
เดี๋ยวได้ลองแน่แบบเปิดรางวัลนะผม
赢得好
รอบนี้ขอมาปิดก่อนแล้วกัน นะฮะ ขอแบบมาปิดก่อนแล้วกัน
Go go！兴龙送宝
เอาดิ
Nice。
คูคูสิบห้า
哦，恭喜恭喜！
ไป ไป อุ้ยอุ้ยวายมาเต็มแผงเต็มกราฟคูสี่โอ้โห มาฟักโต๊ดเก้าพันหก
赢得好
โอ้โห โอ้โห ไอ้มังกรนี่มันของจริงว่ะ ไอ้มังกรนี่ของจริงว่ะ ไปครับผม ไปฮะ ไปฮะ
漂亮
หืม โดดไป ไม่มาวะ แต่ผมอยากลอง feature feature นี้มากเลยนะไม่เปิดรางวัลแล้วแบบ เดิมพันสองหมื่นห้าเลยอ่ะ
哎呀，厉害！
นี่ผมเหลือห้าพันนะผมขอเดิมพันห้าพันก่อนเลยมาไปครับผม เชี่ยเอ้ยไม่เข้าเลย
Nice。
มาก่อนดิเฮ้ย เออมาก่อนมาก่อนมาก่อน
恭喜恭喜！
เกือบแล้วเกือบแล้วห้าพันมา ห้าพันสองรอบ
好运连连，
เออขออีกรอบนึง
冲啊
โดดไปดิโดดให้หน่อย
！Go！
เฮ้ยไม่โดดวะ เออ
哇！
เบาไป โดดไป
来了来了！
โดดไป เออแล้วกูห้าพันด้วย
龙送宝，
และห้าพันด้วยไง เออสามหมื่นห้า
真是太好了！
มันต้องอย่างนี้ดิวะ
哈哈，赢得好！
สองแสนสี่
哇！
อืมหมื่นสอง สวยงาม
哈哈，
แล้วมีตัวคูณไงประเด็นคือมีตัวคูณอยู่ไงเราคูณเยอะด้วยไง
哎呀！
แล้วกว่าจะออกแล้วคูณคูณสิบสองซัดเข้าไปอีกแสนนี่ครับผมซัดไปอีกแสนนี่ครับ
哈哈，赢得好，nice。
แล้วคูณอีกสิบสองอือหือนี่หมื่นว่ะสามหมื่นหก หลอดสุดท้าย
哇！
อืมคูณ สิบได้สองหมื่นหมื่นสอง ก็ซัดเต็มๆอยู่ที่ห้าแสนนะครับผมโอ้โหก็สำหรับใครที่เข้าไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันแล้วว่าจัดการเกมนี้อีกรอบหนึ่งอย่าลืมนะผม รอบหน้าผมจะกดเปิดรางวัลแล้วซัดสูงสุดเลยนะผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม